ผู้ชายคนนี้ไม่ว่าจะเรียนยังไงก็ไม่ฉลาดสักทีจนเขาได้ตัดสินใจย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนที่มีแต่อันธพาลเต็มกราฟอย่างกับโฟคิงโดยหวังว่าเขาอาจจะเข้ามหาวิทยาลัยได้จากโครงการพิเศษในโรงเรียนนี้เพราะโรงเรียนนี้มันมีแต่อันธพาลมันจะมีใครตั้งใจเรียนเขาต้องทำคะแนนได้ดีแน่นอนแต่ปรากฏว่าเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้เขาก็ยังสอบได้ที่โหล่จนต้องสงสัยเลยว่าไอ้พวกอันธพาลพวกนี้มันเอาเวลาไปแอบเรียนกันตอนไหนวะคือมันน่าสงสัยมากจริงๆเว้ยเพราะทุกเวลาเนี่ยเด็กนักเรียนในโรงเรียนนี้เนี่ยเจอกันไม่ได้ต้องหาเรื่องสู้กันตลอดถึงขนาดที่โรงเรียนมีการจัดแรงการต่อสู้เกิดขึ้นใครที่สู้เก่งที่สุดก็จะอยู่ในแรงสูงสุดเบอร์หนึ่งจะไม่มีใครกล้ายุ่งแถมถ้าเป็นเบอร์หนึ่งไม่ต้องเรียนไม่ต้องสอบก็เอาอันดับหนึ่งไปเลยคือไม่ต้องสอบก็ได้ที่หนึ่งไปซะงั้นและตอนนี้เว้ยทุกคนผู้ชายคนนี้พยายามจะมองหาว่าในโรงเรียนนี้ที่มันเต็มไปด้วยอันธพาลเนี่ยมันพอจะมีไหมวะใครสักคนในโรงเรียนนี้ที่มันจะดูเป็นเด็กเรียนเขาจะได้ชวนเพื่อนคนนั้นช่วยกันติวสร้างชมรมติวขึ้นมาทำให้ผลการเรียนตัวเองดีขึ้นแล้วเขาก็ได้ไปเจอเข้ากับเพื่อนในห้องคนหนึ่งที่หน้าตาเนี่ยดูเป็นเด็กเรียนมากหลังจากนั้นเขาก็คอยตามตื้อเพื่อนคนนี้เรื่อยมาเลยตลอดเวลาด้วยไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ตามตื้อไม่หยุดจนในที่สุดค่ะทุกคนเพื่อนคนนี้ก็ต้องยอมและเงื่อนไขข้อเดียวที่เขาจะยอมติวให้นั่นก็คือติวให้ครั้งเดียวนะแล้วเลิกยุ่งกับเขาสักทีนึงรำคาญตอนนั้นพระเอกของเราคือดีใจมากและแล้วก็เจอเพื่อนเด็กเรียนช่วยกันติวในที่สุดค่ะทุกคนพระเอกเลยตัดสินใจชวนเพื่อนคนนี้เนี่ยมาสร้างชมรมติวขึ้นมาโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนนี้ต่อให้เรียนดีแค่ไหนก็ไม่มีทางขึ้นไปเป็นที่หนึ่งได้แต่คนที่อยู่บนแรงต่อสู้อันดับหนึ่งเท่านั้นที่จะได้เป็นที่หนึ่งในโรงเรียนนี้แต่ยังไม่ทันจะได้สร้างกลุ่มติวตอนนั้นเพื่อนหนึ่งเดียวที่เป็นเด็กเรียนของเขาได้โดนตามรังควานจากพวกแก๊งอันธพาลจนเละแล้วแบบนี้กลุ่มติวที่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงๆหรอคือเอ็นดูพระเอกสุดๆบอกเลยนะทุกคนซีรีส์เรื่องนี้คือหล่อทุกคน <laughs> ไม่ใช่สนุกมากแล้วขอบอกเลยว่าถึงแม้พระเอกของเราจะไม่ค่อยฉลาดจะเรียนไม่เก่งแต่มีสิ่งหนึ่งค่ะที่พระเอกของเราเก่งโคตรๆบอกเลยนะว่าถ้าทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วพระเอกเก่งกาจเรื่องไหนเนี่ยพวกแกจะอ้าปากค้างซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากฉันกำลังติดหนึบ Study Group กลุ่มติวเดือดเลือดนักสู้ดูซับไทยได้ที่วิวที่เดียวเท่านั้นนะทุกคนไหนใครดูซีรีส์เรื่องนี้กันอยู่บ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์ให้อ่านหน่อยนะ
ตอนใหม่มาทุกวันพฤหัสเวลาทุ่มสี่สิบสัปดาห์ละสองตอนนะทุกคน